ก็สวัสดีท่านผู้ชมและ FC นะครับผม วันนี้ก็มาเก็บยอกุ้งครับ ทุกทีผมดักไว้ฝั่งโน้นนะครับ วันนี้ล้อมคลองเลยครับ 16 หลัง ซื้อมาใหม่นะครับ ไปดูหลังแรกกันเลยครับผม ฝั่งโน้นจะดักนะครับ ฝั่งนี้เอามาดูฝั่งนี้กันก่อน ดูหลังแรกกันเลยครับ ฝั่งนี้จะชันนะครับผม มาลุ้นผลงานครับผม หลังแรกจะแหกหมานหรือไม่ หลังแรกหมานปูครับผม คลองเดียวกันนะครับคนละฝั่ง ไม่มีกุ้งเลยอ๋อมันหย่อน ช่องมันหย่อนนะครับเดี๋ยวต้องเย็บไหม โอเคครับ หลังแรกหมานปูไปแล้วครับ ไปหลังต่อไปครับผม หลังที่สองครับผม วางทัดกันมาสัก 7-8 เมตรนะครับ ชันเหมือนเดิม อันนี้เป็นยอสีช่องนะครับ อะไร กุ้งก็พอเข้านะครับอันนี้ นี่ รวมกันอยู่ข้างล่างเลยครับโอ้ยลื่น นี่กุ้งก็พอเข้านะครับ แต่หลังแรกนี่ไม่มีกุ้งเลย ห่างกันมานิดเดียวโอเคไปหลังต่อไปครับ ที่สามครับผม ปลาช่อนขึ้นจิบน้ำเยอะเลยนะครับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ว้าว ตรงนี้ยังไม่ชันนะครับหลังที่5ที่6ตรงโน้นนะโห อันนี้ก็ ยอสีช่องนะครับผม นักอะไร นักปู โอ้ กุ้งก็พอได้ตัวนะครับผมนี่ ปูเยอะเหลือเกิน ฝั่งนี้โอเคครับ ไปหลังต่อไป หลังที่สี่ครับ กบกระโดดตุ้ม กบน้อย อุ้ยตรงนี้ก็เสียงชัน <laughs> เอา ลงก็ยาก ปลาช่อนดังจริงๆ กุบกับกุบกับเลย หาแล้วครับ มาแล้วครับ ฝั่งนี้ปูตัวเดียวครับ หอยเข้าโอเคครับผมไป หลังที่ห้าครับผม ขึ้นลงขึ้นลงหอบหักแล้วนะครับ โอ้โหปู โอ้ ปูเพียบเลยครับ ปลาลดหนึ่งตัว ปลาลดก็เข้านะครับปลาลดปลาลด ปลาลดหนึ่งตัว กุ้งก็ได้ครับผมอันนี้ แหมเกือบตายแล้วนะ ดีนะมาไว ดูความชันครับผม เมื่อวานเนี่ยโห ไม่น่าลงไป ดิ่งเลย หลังที่หกไปเก็บครับ อุ้ยนั่นกบตัวเบ้อเลย โอ้ มานอนอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวต้องหาวิธีมาเอานะครับนี่ มันขึ้นมานอนอยู่บนนี้นะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดู เป็นกระพงเป็นกระบวกเลยครับนี่ หลุมกบใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะต้องหาวิธีมาเอาละ โอเค เก็บ กล่องลงไปลำบากนะครับ ตั้งอยู่บนพอ ตัวเบ้อเลย ดำไปในน้ำแล้วนะเข้ายอนะ เข้ายอเถอะนะ จะเข้ายอแล้วฮาเลยนะครับ ฮั่น เข้าจริงๆ เฮ้ย รีบฮุบ โอ้ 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 ตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่ มีฮา มีเฮ โอ้ นี่นะครับ บอกแล้วอย่า โอ้ โดดลงไปตุ้มตะกี้นะครับ โอ้ ตัวมันเริ่มเลย เดี๋ยวไม่กล้าหยิบออก นี่ โอ้ ไม่ใช่ได้น้อย 3 ขีด เอา ดู โอ้โห มีเฮครับผม ทั้งเฮทั้งฮาครับ โดดตุ้มเข้ายอปั๊บ สม โอ้ ว่าจะหาวิธีมาเอา ไม่ต้องเลยครับ จบ เกม over แล้ว นี่ โอ้ ไปดูหลังต่อไปครับ สุดยอด โอ้ หลังที่อะไรนะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วมั้ง โอ้ นับไปนับมาหมดจะดีใจนะครับ โอ้ กระโดดเข้ายอซะได้ อันที่หกก็กุ้งกับปูนะครับ เย้ย จะตกคลอง นี่ ปูสองตัว ไปครับ หลังที่เจ็ดครับ หลังที่เจ็ดนี่ก็ยิ่งชันใหญ่ โอ้ โดดน้ำไปอีกแล้ว กบ โดดไม่ต้องยอ เฮ้ย โดดเข้ายออีกครับ ฮาเลยนะครับ โอ้ อันนี้กุ้งเต็มหลุมเลยนะครับหลังที่7โอ้ยเดี๋ยวตะปองหาทางขึ้นกันเด้อ ฮึบ ฮึบ นี่ หลังนี้ได้กุ้งเยอะเลยครับ ไป หลังที่8ครับผม หอบเป็นควายเปียวเลยนะครับชันเหลือเกินเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห กบเยอะจริงๆ เฮ้ยไม่โดดให้ตรงยอแบบเมื่อกี้นะ ครับโอ้ย นี่ได้กุ้งครับผม กุ้งสวยๆเลยครับไป หลังที่9นะครับ ลงมาพื้นราบแล้วครับผม โอ้ย เล่นซะปวดขาเลย ชันนะครับตรงนู้น ดักล้อมคลองแล้ว โอ้ นี่ มันๆครับผมสีช่องก็เข้าเต็มเลยนะครับผม ให้ดูง่ายๆเลยครับนี่ คู่กุ้งตรงนี้สวยเลยครับตัวที่สวยตรงนั้นเลย โอเคไปหลังต่อไปครับ หลังที่10ครับผม ขอแห้งผักเลยครับไม่ได้เอาน้ำมากิน ไม่ใส่ลึกนะครับวางไปแปะข้างตะลิงนะครับโอ้ยอันนี้กุ้งล้วนครับกุ้งล้วน หลังที่10นี่โอ้โห เยอะครับผม กุ้งล้วนๆไม่มีปูปนเลยครับนี่ ว้าว เยี่ยมจัง11ครับผม โอ้อันนี้ปูแล้วครับปู ปู อุ้ยกุ้งก็เยอะครับ กุ้งก็เยอะครับผม นี่ กุ้งก็ได้นะครับสวยๆเลย ปูก็แยะครับโอเค ผ่าน หลังที่12ครับผม มุมคลองครับมุมคลอง ปูครับปู มุมคลองปู นี่หมานปูนะครับกุ้งก็ได้ตัวครับผมโอ้ ปูเหมือนว่าจะไม่มีละ มาข้างล่างๆตื้นๆนี่เยอะเลยครับปู โอเคครับผม ไป หลังนี้อีกสีหลังนะครับ ดูหลังที่13กันเลยครับ ยังชันน้อยก็ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นคันดินสูงเลย หยอสีช่องครับขัดนะครับค่อยๆตายแก แต่ก็ยังตายน้อยเขาทุกทีโอ้ กุ้งตายอีกแล้วครับผม ลงไปลึกไปน้อยครับ กะระยะไม่ถูกครับเมื่อวานดักมืด กุ้งก็ได้นะครับแต่ตายจะต้องไปคัดออกเป็นก็ยังนะครับโอเค ไป หลังที่14ครับ โอ้พอได้อยู่ครับผม หลังที่14นี่ พอได้ครับ ไอ้สวยๆเลย หลังที่15ครับผม ไหว ที่15จะมาหรือไม่ แต่กุ้งครับ <laughs> อันนี้ก็ปูไม่เข้านะครับ เข้าแต่กุ้ง กุ้งก็เข้าน้อยตัวนะครับ เอ้ย ครับผมก็นับข้ามไปค่อมมานะครับ หาว่าลงนะครับ เดี๋ยวนับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4 15 16 โอเคครับผม ครบแล้วครับ โอ้ย หลงตามหาเป็นพักเลยนะครับ กุ้งจะตายทั้งหมดแล้ว ไปบ้านนี้ครับ นับค่อมนับข้ามตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูในคลิปเอาครับผม ครับผมผลงานวันนี้นะครับ นี่ กุ้งสวยๆเลยครับ ปลาได้นิดหน่อยนะครับ ปลารดก็ได้ ปลารดได้ตัวนี้ กุ้งนี่ยังคัดไม่ดี อันนี้มีตัวตายนะครับ เลือกต้องเลือก นี่ครับ ปูก็พอได้ครับผมวันนี้ เยอะอยู่ครับปู นี่เลยครับไฮไลท์ โอ้โห 3 ขีดครึ่งนะครับ ชั่งดูเมื่อกี้ ตัวยังใหญ่ครับนี่ อบๆ ไม่กล้าออก เดี๋ยวโดด เดี๋ยวฉี่ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้กิน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลำลาครับ สวัสดีครับ